นอนก็ นอนสบายสบายอุลา
สบายแล้ว
สบายสบายโอ้ย สบาย นี่ทุกคน อันนี้ก็คือจ้ามปลาเข่งค่อยนะทุกคนค่อยจิจ้ามกินเนาะ ตอนนี้ก็เฮ็ดไฟอ่อนๆนะทุกคนนะ เสแต่แบบปลาเข่งน้อยนะปลาเข่งบ่ใหญ่เนาะ ทุกคนว่าซื้อปลาก็จะได้ซื้อซ้ำปลาเพิ่นเอาเฮ้อนะ เพิ่นเอาเฮ้อมากินฟรีเพิ่นมีรายเงินนะ ไปละ สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่องการ์ตูนสาวผู้ไทยคือเก่าเนาะทุกคน มื้อนี้ทุกคนก็สิมาอาบน้ำน้ำน้องติ๊กหน้าเนาะอาบน้ำเป็นหมู่น้องติ๊กหน้านะทุกคน เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปไปโดนบางคนก็สงสัยว่าสาวการ์ตูนไปทางใดคือบ่เห็นลงคลิปเนาะ เพราะว่าค่อยใช้เวลาอัน ดูแลน้องฟิล์มเนาะน้องฟิล์มป่วยนะทุกคน บางคนก็บางคนก็ฮู้บางคนก็อาจสิบ่ฮู้เนาะอาจสิสงสัยว่าบ่เห็นค่อยลงคลิปลงหยังหั้นนะ เพราะว่าน้องฟิล์มเพิ่นก็ป่วยตอนนี้ก็ยังบ่สามารถเฮ็ดคลิปได้เนาะ มีแต่ค่อยค่อยกะ น้องฟิล์มหายดีแล้วก็ค่อยก็กลับมาเฮ็ดคลิป แต่ว่าดีก็ยังบ่ดีคักนะทุกคน ดินน้ำน้ำน้องติ๊กหน้าเด้อทุกคนโอ้ยเย็นเด้อ เชื่อจังแห้วก็ได้นี้ก็ได้ อ๋อมาปรุงเป้าอีกนี่นะ โอ้จักอันแล้วมาปรุงเป้านี่นะ อือโยนดูดิ ทำมานมเนี่ยทำนมมาเนี่ยนะมันดูเฮ็ดมือนะ เฮ็ดนมดูนี่นะมามามา ทั้งหมดอ่านล้างหน้าแน่ ว้าเย็นเด้ติ๊กนะเอ้ย โอ้ เย็นเด้ อะไรกันนะ มัดผมไม่จ้ะ เท่าละแกงอ่อนเนาะ แอวก็ได้เด้ อ่างอาบน้ำกัน อ่ะ มานับมันก็ไม่จะ อยากอาบตัวน้อย อาบน้ำน้องติ๊กหน้า พ่อละเวิร์นออทีม
บิแต่
พ่อละเวิร์นน่ะคือพี่เลยนี่นะคือบอกมาแตงโมบ่
อันนั้นนั่นน่ะบักบักจุกว่า
เบิ้ง
เพ้อจะเอาไว้ค่ะตั้งกล้องนะ
นอนก็ นอนสบายสบายอุลา
สบายแล้ว
สบายสบายโอ้ย สบายอุลาสบายอุลา
ตา
มาเด้อทุกคนมาอาบน้ำน้ำเดียวเด้อเอิญนะ
ข้ามานั้น เด็ก
อาบน้ำน้ำน้องติ๊กหน้าเด้อทุกคนเด้อ
ว้าย
อื
แต่งนะ
ม
ว้ายขนาดนะ
อืม
เออมัน เตะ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  เตะ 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 ตาย เตะอะไรยังมือ
อันนี้นะ
ฮะ
อันนี้นะมันมีแค่โอ้ นม เห็นบ่นมน้อยนะ เอ้มือเพกันเท่าไหนนี่นั่น มอง
บานม บานมมา
บ่ได้มันก็เมิดแล้วว่า
ไม่ใช่
ว้าย ว้ายบลุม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  บลุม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  บลุมบลุม
เลยไม่แตะเลย อ้าวตัวน้อย อีบ้าอีบ้า อีบ้า
โอ้
ตัวน้อยจะกิน
มาเลย เด้อเด้อปลาโยนเด้อ นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งปลาผู้
แล้ว
เทเทเลย กระโหดน้ำเลือ มันเตะมาแล้วมันก็ นะมัน เตะหมดแล้ว
แห้งแห้ง เออไม่ใช่ไม่ใช่
อู้แทงพอดีแล้วมันก็เตะแล้วว่า โอ้
อาบน้ำกว่าร้อนอยู่
ละอีนาย
ได้ยินบ่ อาบน้ำกว่าหอนอยู่ไหน
เออเออโอ้ดีนายมาอาบน้ำน้ำละ
ไป
นาง ติ๊กหน้าอย่าไปสิเลย
จะไป
ฮะ
จะไปซื้อปลา
อย่าไปซื้อป่าไปซื้อสิเลย
ไปซื้อ ไปซื้อของผู้ป้า
ไปซื้อเนอผู้บ่าว ปะคนวันนี้ก็ อันป้าตุนกับน้องติ๊กหน้าก็สิไปซื้อป่าเนาะ ซื้อป่าอยู่เนอพูนมามันสิได้บ่หรือบ่ได้เนาะ
ได้
ป้าเอฟซีไปเบิ่งน้ำเดียวเลย
ป้าชิเป๊ะชิเป๊ะอ่ะ
ฮึ สิเบ็ดอ่ะป้ายางข้าวยางแน่ยางไปทางเลย คนสิเลยกับที่คอนยางก็ได้ก็ได้แต่ป้าอุ้มไม่นะบอก ฮึ ที่ทำยางนะแต่ว่าอุ้ม เนาะเขาโลยเด้ เขาโลยที่ฮ้อนบ่ จ้ะ โลยเอาบุญนะเนาะ ยางเอานะ
ติ๊กหน้า ย่างเอานะลูก
ยางเอานะปะ
เพ้อเลยหมูอุ้ม
เดี๋ยวหอทางง่ายแล้วยางเอายางเอา ไปทางเลิกเพิ่นเขานะอยู่ทางเลิก
อยู่ทางเลอเฮิรนเขานะลูก
ไปเล่นปืนเดียวแย่เนาะ
โอ้ยเขายิงปืนแก้วแล้วเขายิงสงสารแล้ว เขายิงสงสารปีใหม่แล้วบอก
นะฮะ อ่าเตอไปตะโมนอะไรอ่าเตอ นะพอดีแล้วไปเบิ่งเลยป่าเขานะ
เขาก็ขายบอสโน ขายมันรู้
ได้หลายบ่ป่านะ มีขายบ่
ไม่ได้เลิกแต่มันห้าพูด
มันหาผู้ <laughs> หลายคนซะเนาะ
ห้าพูดมันเออ หลายพูดก็ได้ เออปลาเข่งกันเนาะ
เต็บเต็บเต็บ
ปลาคอใหญ่ก็ได้บ่ เบิ่งกัน เออ
ใหญ่บ่
อืม
มีเยอะปะเลย
พอดีจาน
ป่าห้ามพอดีแค่นั้น
จานจาน
ถึงติติ๊กนะเออถึงเฉย
ถึงเสยเนาะ
ปะ
ผ่าจะลา
โอ้โหหมดทั้งที่ มีได้ซ้ำ
บ่ได้กินบ่ได้ซ้ำบัดนี้
บ่ได้ซ้ำทุกคนเขาบ่ขายซ้ำเพราะว่ามันมีหลายพูด ไปหาเพื่อนไม่บ่ อยู่ปะโน่เนาะ
เออ
อยู่ได้ปลาขายบ่จ้า มีปลาขายบ่ นี่
นี่นะคะทุกคน
นะทุกคนติ๊กหน้าขี้คานยาง
เป็นเพื่อจังขี้ค้านยาง
นะเฮอแต่ป้าโอม
บ่เป็นเพื่อจังขี้ค้านยางนะ
เธอจังขี้คานก็ได้ อากูน่ะบอกเอฟจีแล้วไหมเอออายเด้อายเอฟจีเด้ เธอแต่ป้าอุ้มนี่สุ
ใหญ่แล้วก็เลียบังกว่าปลาแล้วนะฮะ
ใหญ่แล้วก็เออใหญ่กับป้าละ เป็นผู้สาวละ
อย่าอมมือนะ
คือป้าอุ้มอยู่
มึงป่าก็ได้ได้ยืนมึงป่าก็ได้
ได้นะนะ
ยืนน้ำปลาก็ได้ อันหลีใหญ่สำนันติ
เพื่ออย่างมียางซะ
เพราะจึงดียางจ้ะ ยืนเมืองป่าก็ได้แล้วก็ยังดียาง เมิดแล้วบอกเฮินในซีเล่นกับปั่นทกกลางบ้านนี่แหละ
มีอยู่บุบ่า
ก๊อกแล้วมีผู้จักแล้ว
อะไรคือ
พอยลาลงลงสะน้ำข่าวมื้อนั้นปั่นเดียวได้หลายเต้อ
อะไรนะ คนเดี๋ยวจังเฮอปลาอุ้มเด้ บอก คนจะเลยจังเฮอปลาอุ้มนี่
อยู่สิละกับติ๊งหน้านะ
งานแน่ๆเพิ่นมาแต่เชิญนะ
อะลี
มาแต่ซี
นะเอิร์ด
ที่เริ่มมา ทุกคนมาถามเบิ่งอีเฮือนหลังนี้เนาะ ปาขึ้นไปเบิ่งบ่
เนี่ยขายดีก็ขายไม่ขายปลาก็ไปแล้ว
เดี๋ยวพ่อจะมีมีพายุ
มีเตียงก็ชมนี่ชมดุยักษ์
กับสาวส้ม มาทุกคน
แล้วน้ำนี่บ่ สีทอดน้ำ นี่บ่น้ำมัน
เข้าไปเซอร์เสาเทมนะ
ว่าหาควายฉันมันก็มาแล้ว
อืม
เดี๋ยวมาชอบมั้งคนนี้ได้ เตียงจะได้ขายเหรอ
มีเคยเห็นแล้วมันขายกะ
ว่า
เออ
มันขายแนวเลิกกะ
มีย่างแนวขาย
หลานอยู่ป่าจ้ะเนาะ
เออ ไปจำห้าม
อืมเนาะตัวนี้กะ
ฉะนั้นยังไม่ชอบมั้งเคยมีได้กัน
เออ
กองเยอะ
ค่ะนะไปยางมา ไปได้มือแล้วได้
จ้ะเมื่อเลิกจ้ะเนาะ
อ้าวสามมื้อนี้นะ
ตกใจ
เด้ของคอยกัน
เออ ขอหน่อย พอดีมากเลย
เอาตัวใหญ่นะเฮ้อเพ้นแล้วตัว
นะทุกคน ทีนี้นะไม่จุก
กินแล้วนะ
เออไอ้ชุกอาบน้ำก่อนเนาะแม่ไอ้ชุกอาบน้ำก่อนจังมือเนาะ
<laughs>
ตกใจ หลายขอบใจหลายๆ
ไม่ไปเดินเร็ว
ทุกคนว่าซื้อปลาก็จะได้ซื้อซ้ำปลาเพิ่นเอาเฮ้อนะอะ เพิ่นเอาเฮ้อมากินฟรีเพิ่นมีรายเงินนำ
ไปละ
มันเร็วไป
หน้าผากเขาหนังงามเนาะ เดินไปทางโลกอยู่มีทางไป
น่ะลาดไปนี่ก็ได้
ทางโลก
นี่ทางนี้
นี่ไปทางไปนี่
อืม
คือรักเฮาแล้วได้อ๋อป่าเขานั่นนะ ไปย่างไปป่าคอน่ะได้
อืม
เออพอดีละเลี้ยงให้มันใหญ่อย่างกินเนาะ
ใหญ่ก็มันใหญ่แม่งล่ะ
ป่าคอใหญ่ได้
ต้องคนทำเป็นซี่
โอ้โห
ลงมันเลย
น่าหาปลาดุกก่อน
ไว้ต้มปีใหม่ หมอทาบักตุ้ยมามันต้มที่มันกินอันนี้เอาหน้านะพวกนั้น
ฮัลโหล
ปลาเป็น
ซื้อโลสะเนาะ
อีปลาแอ่งเฮ้ย
อืม เอามาได้
แต่ปลาเข็งทั้งหมด
มือเอาเชือกถังไม่ได้ตายเด้อ เชื่อเนาะมือขึ้นมาตีนอยู่เนาะ มันขึ้นมาฮอดเฮิน มาโทมามาตายไปละ ถังกระถังกันนะ
มีแต่ปลาตายโอ้
กินมือขี้มือ
พอแล้ว
กินมือขี้มือนี้
แม
ของกินนะ
่
เฮ้ย
เสมอนะ
ทะเลนะ
เนี่ยผู้เว้าเรื่องเงินเรื่องคำ
บ่กินโลด
เอาเมื่อกินโลด
อืม นะนะนี่
โลด
ทุกคน
จำไปหาขอ
ว่าไปซื้อป่าไม่ได้ซื้อจำทำเป็น
คนกันเองเว้าอยู่
เออก้อนกันเอง
เว้าเรื่องเงินเรื่องคำ
โลด
เรื่องความกิน
ปันเดียวกินปันเดียวจ่าย
เออ
ขอบใจแม่ลา
ปันเดียวกินปันเดียวเข้าห้องน้ำ
ขอบใจเด้อหนึ่งสองวันนี้
หนึ่งสองขอบใจเด้อ มีทุกคน บอกไปซื้อป่านะทุกคน อยู่ที่ซื้อซ้ำได้พี่เขาเฮอพี่ซ้ำ ทำโล่งย่าแล้วไปใกล้ไม่แค่นะ ชอบจัดการมาขายหมูแล้วก็
มามาหลายเธอแล้วยังมีได้กินอยู่คำหลงกะ กินคู่มือก็ยังเยอะอยู่
ไม่ได้อะมีจะบายหลายมื้อนะ
เออ
บ่ายสองมื้อสามมื้อ
โอ้ยโอ้ย
ป่าไป
ไป
ติ๊กหน้าเฮ็ดนะว่าจะเธอป่าล่นไปนะเนี่ยนะ ไป
ไปไปยัง น่าไม่กล่องเอสพี่เลย
หน้าป่าก็ได้ที่ได้กินนะ พอนะต้องไปขอป่าแล้ว ปลาแอ่เฮ้อปลาอันนี้นะปลาตัวนี้กระโน่เฮ้อปลาเข่งนี่ ไม่ได้ซื้อจากบ้านเลย ปลาขอปลาทุกบ้านโอ้ลูก
ติ๊กน้อยต้อยติ๊ก นู่นน่ะ ฮอดเทิดแล้วบลู อาลี สวยเด้ เพื่อสวยนะ ได้บ่ป่าติ๊กนะ ได้บ่ป่านะ เฮ้อเฮ้อ
น้อยที่เหลือจะรู้จัก
ทุกคนจ้า ว้าวนะไหม
ทุกคนตอนนี้กับป่าเข่งก็มีแต่ จ้ามเอาเนาะ จ้ามเจ้มเอาเจ้มปลาเข่งนะปลาเข่งกับปลาเข่งน้อยนะทุกคนปลาเข่งบ่ใหญ่ นะ ปลาเข่งน้อยปลาเข่ง อืม อืม พอแล้ว นี่ทุกคน อันนี้ก็คือจ้ามปลาเข่งค่อยนะทุกคนค่อยจิจ้ามกินเนาะ ตอนนี้ก็เฮ็ดไฟอ่อนๆนะทุกคนนะ เสแต่แบบปลาเข่งน้อยนะปลาเข่งบ่ใหญ่เนาะ นี่ทุกคนเจมปลาเข่งเขาก็เป็นตาแซ่บแห้งกันเลย
ขี้เลยว่าจำแก้วอันนี้ โอ้ย
อันนี้ก็แกงป่าคอเสื้อผักคะ เมนูอาหารแรงมื้อนี้
แนวเลยใส่การแข่งเอ้าใส่ของกินนะ
ยายสองยาย นี
มาเมื่อเลยพระเจ้ากิน
่ มาทุกคน
ว่ามันน่าเบอร์ห้าตัว <laughs> มาแล้วก็ญาติเดียวกิน
มาทุกคนมากินข้าวน้ำกันวันนี้ก็ฮอดยามกินข้าวแรงแล้วแน่
เอ อจำแจ้วจำแจ้วฮะ
ว่าไปทั้งวันแดงกับเบะหมายแมนคักเนบอยู่เอา
ไปแล้วก็มันได้งานมันก็ไอ้งาน
เออไปเขาลัดเอาในทางงานไปไปงานนั่นแบบเข้าก็กินน้ำเขาบัดนี้ โอ้ก็กระวนกระวายแล้วบัดนี้
เอาลูกพาสมอยสมอย
อืมยันหลงป่าไปทางนั้นก็ทอดบ้านปูสะปานไปทางพี่กับพี่เล็ก ทอดบ้านดงพุ่ง นั้นพี่เล็ก
มาใส่เขามาแล้วสอนเขา
เอาเลย
ถ้าเป็นได้สอนกินแรงคุณนี้เนี่ยปลากันเก่งปลาไว้
เพราะว่าเราปนปากกระเดิมจักแล้วเบิ่งก้อนนี่แหละมีมือก็แล้วเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เยอะ
นอนนะ
ไปเพิ่มนี้นะ
ขึ้นเริ่ม
ของหมอมุ่นนั่นแหละ
เฮ้ยไปเป้า
ว่าจะไปของเอ้ยบ่ได้บัดขึ้นสัญญา
โยมมันไปหน้าอย่างไรเอาถึงไปต่อ
เดี๋ยวพาไปต่อป่ะ
ไหววะ ยาคือนั่น
ตกอยู่ขามมันมาลง
แดดตอนแรกให้น้อยนึงมื้อนี้นะ
อืม
ตอนเช้าก็ธรรมดาอยู่ตอนแรกนะแดดน้อยนึงหลายเติบมาแล้วไม่ได้น้อยแล้วเลยจนยากลาบลาบแล้ว
ไม่รู้ต้องคนน้อยก่อน โอเค
ไปหากันนะ เมื่อจะได้
เขาจะหมดไปว่าแล้ว
เอาเช้านี่ก็ซีนยอดถือไปกินซีแห้งกินฟันฮะแต่ยังเก้าสิบ แต่ก็ซื้อไปเลย
โอ้ยพอน้อยเล็กปลาแตกมานะ
หาเงินกินได้ท้องเลยล่ะ
ฮะ โอ้ยพอน้อยน้ำข้างหน้าหอยเฮ้ย
อืมน้ำใส่ตู้ตู้ไปให้ต้ม
บ่แม่นยกกินสิไปหาผู้น้ำได้มื้อนี้ผู้กูเม็ดละ
เออมันนุ่มนะ
โอ้ไว้ลูก ไว้ลูกล่ะ ซักไว้ มันเฮได้ไหน
มันพอส่งถามมึงนั่นไม่รู้คนแถว
เฮ
มาเลย
เฮมาได้เด้หันนายว่าอะไรมีฟัง
โทรจะให้
โอ้ยยากล่ะ
กระลืม
แล้วหรือไม่ได้เบอร์
อืม คือมันตูนมา
แซ่บอร่อย หาเฮละหาเลยมา
ข้าวก็ลูก
กินข้าวข้าวพิม
ข้าวก็แล้ว
กินข้าวอะไร เออกินแล้ว
ไม่มีเยอะอีกป่ะ
มายังกินยา
มากินข้าวมาแล้ว โอ้ไร
ยังมาเรากินน้ำนี่
เก็บปลาเค็มนี่นะ
เห็นไหม
ส่วนข้าว
มาจะมือนี่เยอะดิ
เก็บเงินเลยเหรอ
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ค่อยขอปิดตรงเพียงเท่านี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปกันเลยทุกคนบ๊ายบาย
มาเพราะว่ายุ่งมาแล้วเห็นบ่ ยุ่งมาแล้วยุ่งมา.